รายงานภารกิจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี รอบเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นำโดย ดร.มลิวรรณ มาเหง่า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันที่ 31 มกราคม 2567 เวลา 13:30 น.เป็นประธานเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ครั้งที่ 2/2567 เพื่อประกาศแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนปีการศึกษา 2567 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชากร สพม.สระบุรี วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8:30 น.เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมนิทรรศการวิชาการ DSPS OPENHOUSE 2024 เรียนดีมีความสุข เพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน และเผยแพร่ผลงานของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงข้อมูลการรับนักเรียนในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2567 ณ หอประชุมสระบุรีวณิชชากร อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรี วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.เข้าร่วมประชุมทางไกล การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการนโยบายและแนวทางของโครงการ ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชากร สพม.สระบุรี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:30 น.เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนขยายผลการดำเนินโครงการฝึกอบรมวิทยากร เพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ทั้งนี้มี นายบัญชา ชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานณห้องประชุมพระพุทธบาทชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระบุรี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 10:30 น.เป็นประธานการประชุมทางไกลผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสพม.สระบุรี เพื่อการประชุมปรึกษาหารือปฏิทินการรับนักเรียนและการติดตามการรับนักเรียนของแต่ละโรงเรียนณห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดทำข้อมูลเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาการย้ายผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งนี้มีคณะกรรมการจัดทำข้อมูลเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาการย้ายเข้าร่วมการประชุมณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 10:30 น.มอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์ กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งนี้มีบุคลากรแต่ละสนามสอบเข้าร่วมประชุมณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมสัมมนาเรื่อง การส่งเสริมความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องภาคกลาง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดประสิทธิภาพ ณ ชนพฤกษ์รีสอร์ท จังหวัดนครนายก วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกามอบหมายให้ คณะกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา จัดเตรียมสถานที่ตรวจรับ จัดเก็บรักษาข้อสอบ เอกสารการสอบระดับศูนย์สอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 ที่ส่งมาจากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ สทศ ณ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมทางไกล การขับเคลื่อนสถานีแก้หนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อขับเคลื่อนและกำหนดแนวทางการแก้ไขหนี้สินปัญหาหนี้สิน ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เพื่อกำกับติดตามให้คำแนะนำในการดำเนินการทดสอบให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติที่สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน กำหนดและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมทั้งให้กำลังใจคณะกรรมการที่ปฏิบัติหน้าที่และนักเรียนที่เข้าทดสอบ ทั้งนี้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ณ สนามสอบโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูล โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค สระบุรี และโรงเรียนแก่งคอย วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการรับสมัครนักเรียน มัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในโครงการห้องเรียนพิเศษปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค สระบุรี และโรงเรียนแก่งคอย วันที่ 13-16 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการประจำปี 2566 ครั้งที่ 53 เรื่องทิศทางการบริหารสู่คุณภาพ เรียนดี มีความสุขของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด ณ โรงแรมดิเอ็มเพรส จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 17 นาฬิกามอบหมายให้ นายคงชนะปมาคเต ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สภากาแฟครั้งที่ 2/2567 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อปรึกษาหารือข้อราชการและกระชับความสัมพันธ์ที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ราชการและการดำเนินงานของภาคส่วนต่างๆ แบบไม่เป็นทางการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคประชาชนและสื่อมวลชนของจังหวัดสระบุรี ณ นูดามัว สระบุรี วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกามอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์กิติพร เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งนี้มีบุคลากรแต่ละสนามสอบเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพม.สระบุรี วันที่ 24-25 กุมภาพันธ์ 2567 มอบหมายให้คณะกรรมการตัวแทนศูนย์ประสานงานศูนย์สอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 สังกัดสพม.สระบุรี เพื่อกำกับติดตาม ให้คำแนะนำในการดำเนินการทดสอบให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติที่สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน กำหนดและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 10 นาฬิกามอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์ กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ประจำจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ 2/2567 ทั้งนี้มีนายบัญชา ชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานณห้องประชุมพระพุทธบาทชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระบุรี วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาเพิ่มเติม ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 14 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อกคศ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ครั้งที่ 3/2567 ทั้งนี้มีพลตำรวจตรีธนธร คงชีพ ประธานอนุกรรมการ เป็นประธานการประชุม และคณะอนุกรรมการ อกคศ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี